อันนี้ ยู เอส ดี เอ Prime
ครับ อันนี้ของเรา
ก็เนื้อสามตัวที่ฝากออสเตรเลีย แล้วก็เอ่ออากิตะ แล้วก็ ยู เอส ดี
โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Flat Marble นะครับ อยู่ที่พหลโยธินซอยเก้า โอเค ก็จะบอกว่าเออวันนี้จริงๆแล้วคือปกติร้านนี้มาเนี่ยต้องเอ่อ booking ก่อน แล้วก็วันนี้น้องหมิงกับงงเขาจะมาทานอยู่แล้วก็เลย เราขอติดสอยห้อยตามมานะ <laughs> นี่นี่นี่ร้าน Flat Marble นี้ นี่บอกว่าถ้าใครจะมาก็ห้าโมงกับสามทุ่มมาง่ายสุดครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาก็คือเอ่อ minimum spend ก็คือเราต้องโอนมาให้ทางร้านเป็นการจองก่อนก็คนละหนึ่งพันบาท วันนี้เรามาหกคน ก็เดี๋ยวอ่ารอเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะแนะนำว่ามีเนื้ออะไรบ้างวันนี้ อืม เดี๋ยวนะ อันนี้ อันนี้มิยาสกิ
ใช่ครับ ตัว M มิยาสกิ ส่วนเลขนี้คือน้ำหนักของเขา
อ๋อ ครับ และส่วนอันนี้
อากิตะ striploin ครับ
อากิตะอ๋อ อันนี้จะมีรสชาติกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วเขาจะเหมือนมี texture ที่มากกว่า
ครับ อ๋อ แล้วตัวนี้
แต่ว่าคือถ้าไม่ค่อยทานมันกัน
ครับ
ก็อาจจะเลี่ยงได้
อ๋อ ตัวนี้อาจจะเลี่ยน อ๋อถ้า
ใช่ทั้งทั้งคู่เลยครับ
ถ้าทั้งคู่อันนี้มันเยอะ
เพราะว่ามันเขาจะแทรกทั้งหมดเลยคือจะไม่สามารถที่จะลดได้
ครับ อ่า อันสองอันนี้มันเยอะ
สองอันเนี้ยจะแนะนำสำหรับลูกค้าที่อยากได้เนื้อที่นุ่มแล้วมันไม่ค่อยเยอะนะครับก็จะมีเป็นส่วนของ
ครับ
striploin แล้วก็ ribeye ครับตัวนี้ก็เหมือนกันคือ
ครับ
striploin เนี่ยรสชาติเนื้อเขาจะเยอะกว่าตัว ribeye นะครับความนุ่มความมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกัน
ครับ อ่า
ตัวสุดท้ายคือ ยู เอส ดี เอ Prime ตัวเนี้ยจะเป็นเกรดสูงสุดใน ยู เอส ละ
อืม
ตัวนี้จะ texture เยอะกว่าตัวอื่นก็คือจะได้เคี้ยวมากกว่า แล้วก็มันที่แทรกอยู่ในเนื้อจะน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ ไม่ได้เหนียวนะครับ แค่เขาจะนุ่มน้อยกว่าตัวอื่น
อ๋อ เท่ากับว่า อันนี้ อันนี้เหนียว
นี้เป็นมี ยู เอส มีออใช่ปะ
อ่า อันนี้ ยู เอส อันนี้ออส
อยากได้ร้านที่สอง
อันนี้เหรอ
หยิบกินเลยหยิบ
อ้าวฟังคำแรก garlic bread ครับ อ่า
รีวิวรีวิว
เป็นไง ตัวขนมปังกับตัวหอย
ก็จริงๆก็เข้ากันได้ดีนะ
เข้ากันได้ดี ขนมปังกรอบไหม
ก็กรอบเลย
กรอบกรอบกรอบใช้ได้
หอยก็หอมกลิ่นเนย
หอยก็หอมกินเนย เราเป็นคนชอบทานหอยอยู่แล้วหรือเปล่า
แต่มันจะไม่เหมือนหอยทั่วไปที่เราทานกัน
อ่า หอยอันนี้เป็นต่างยังไงครับ
อันนี้มีความหอมหวาน
อ๋อ หอยหอมหวานกว่า
แต่ปกติเราจะกินแบบจะมันจะเค็มติดเค็มนิด
อ๋อ แต่วันนี้วันนี้ขอทานหอยหวานก่อนแล้วกัน โอเค ถือว่าใช้ได้ครับ อ่า แล้วของฝั่งนี้เป็นไง อ่า
หอยนุ่มหวานมาก
หวานมาก
เข้ากับขนมปังได้ดี
อ่า
texture จะมีแบบ
โอ้โห
นุ่มๆหนึบๆกินเอ็นหอยอ่ะ
เออ อ่า มีเหมือนกินเอ็นหอยนี่สั่งเวยหอยไว้ให้คุณกี่ตัวนะครับในวันนี้
แล้วก็ มีกลิ่นกระเทียมขึ้นมา
อืมกลิ่นกระเทียมขึ้นจมูกหอมนุ่มหอมอ่า โอ้โหแฟนเธอนี่อธิบายได้ได้เรื่องมาก
เอาแล้วเธอมานี่มา
อ่าเนี่ยเหรอ
เนี่ยเหรอ
อ่ะซูมออกก็ได้ โอเค
เดี๋ยวไม้ผมเอามาแนะนำให้นะครับ
นี่
อืม
โอเคเดี๋ยวเข้าทางตรงเลยนะ
มา เป็นไงคะ
หอม ฉันว่า มีหอยประมาณยี่สิบสามสิบตัวได้เวลากัดเข้าไป
จริง
เออเยอะมาก
คำเดียวเหรอ
คำเดียว แล้วก็ หอม เออใช้ได้ใช้ได้อันนี้เด็ดอันนี้ starter เรา
อืม
อืมอันนี้ของตังอันนี้ของตังมาแล้ว
อ๋อไม่ต้อง
อันนี้ต้องมีพิธีการนะครับ พิธีการคือเราต้องถ่ายก่อนกิน
เออเทไข่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกแล้วก็เปิดไฟ
อ๋อโอเคครับ อันนี้ไข่ใส่ลงไปก่อน อันนี้ทัฟเฟิล อันนี้คนนี้เขา request มานะครับ นี่มีวิธีครับ อืม
มันขนาดนั้น
แล้วก็ไอ้นี่
แล้วก็ เขาบอกให้ตีไข่แล้วก็
ไข่
คนเข้าด้วยกัน
เออ
เละเลย
เป็นไง
อร่อยมาก กลิ่นทัฟเฟิลแบบดีมาก
เส้นเส้นนี่เขาบอกว่าไม่เหมือน
อ่าใช่ใช่ใช่อันนี้
เส้นสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบว่า
อ่า
เส้นสดหรือว่า
อันเนี้ย
เป็นเส้น
อันเนี้ยที่ที่ตังสั่งอะอันนี้ของตังจะเป็นเส้น
อันนี้เป็น homemade
homemade แล้วอันเนี้ยของเราเป็นเส้น
เส้นธรรมดา
เส้นธรรมดา
ก็คือเป็นน่าจะเป็นสำเร็จรูปแหละแล้วก็อันนี้เป็นเส้นที่แบบว่าเส้นสด
เส้นซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเส้นธรรมดาสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเป็นเส้น al dente หรือว่าเป็นปกติเส้นนิ่มแต่ถ้าอันเนี้ยก็คือจะมันจะมีความนิ่มของมันอยู่แล้วถ้าเป็นเส้น
เส้นนิ่ม
homemade จะไม่เหมือนกัน
อันนี้พี่ตัง add อูนิ
อ่าอันนี้เขาเพิ่มอูนิเข้าไป
อืมนี่นะคะ add อูนิค่ะ
ใช่ โอเคส่งได้
Cheers เป็นไงคะ How was it?
มันหวานหอม อร่อยมากแต่ว่า คือเราเลือกเส้นแบบ al dente ใช่ป่ะคือเรา จะได้กลืนซอสเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยเคี้ยวอร่อยครับ ไม่ได้กลืนเลย
ให้กี่คะแนนคะ
อันนี้
สำหรับสำหรับจานนี้
เต็มสิบให้สิบเอ็ด
โอ้โห
อันนี้ ยู เอส ดี เอ Prime
ครับอันนี้ของเรา
สามตัวที่ฝากออสเตรเลีย แล้วก็เอ่ออากิตะแล้วก็ ยู เอส ดี เอ อันนี้จะเป็นตัวที่ได้เคี้ยวมากที่สุดมีเนื้อมากกว่า
ครับ อ่า ได้ครับ
แม่ผมบอกว่าอ๋อ กินไวน์ไวน์ไปสี่ขวดแล้วกินกับใครบ้างอ๋อมีง้อกระตาสองคน
เอาไหม
อ่าให้น้องกินก่อนเลยครับ
แย่เลย
อันจิ้มก่อน
ของเราใช่ นี่เราได้อาวุธมาด้วยน้องโชว์อาวุธหน่อย
ว้าย
พี่ครับ พี่ครับผมรบกวนถ่ายรูปคู่
โอเค
เดี๋ยวลองจิ้มนี้จิ้มเกลือ
เกลือ หอมปะ สุกกำลังโอเคไหม
แต่ไม่มีมัน
ไม่มีมัน
มันอยู่ฝั่งนู้นยังกินไม่โดน
อ๋อมันอยู่หลังๆเออยังไม่โดนยังไม่โดนมันจริงยังไม่โดนอ่าอันนี้ออสเตรเลีย
ยังไม่โดนอันที่มีมัน
เอฟ วัน นะครับเดี๋ยวเข้าทางตรง อืม
ดีนะ
ของหนึ่งดีตรงที่ว่าข้างบนอ่ะ มันกรอบมาก กัดเนื้อข้างบนอ่ะมันกรอบแล้วก็ตรงกลางนุ่มมาก น้อง กินกับเกลืออร่อยมาก น้องลองน้องลองเออของซอส
ต้องสั่งเพิ่มค่ะแอดได้
อ่าอันนี้เป็นซอสไวน์
เห็นนะ
เออน้องกินเลย
เออ เทคเอาเวย์นี่คือเขามารออย่าง
อืม อร่อย ซอสหอม
อืม
เนื้ออร่อยเหมือนเธอว่า
อืม
ไม่มันเกินไม่แดงเกิน
อ่ากำลังดีกำลังดี
พี่หั่นครึ่งเลยนะ
ถ้าเราสั่งสเต็กก็คือเชฟจะ เอามันของสเต็กอะมาผัดเป็นข้าวผัดให้แต่ละจานแล้วคือ รสชาติของแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันอีก ก็จะเป็นรสชาติของเนื้อแต่ละชนิด ใช่ปะน้องชอบปะ ก็จริงๆคือ มันคือการเอาเนื้อมาหั่นให้เป็นแบบชิ้นเล็กๆอะแต่เป็นส่วนเนื้อติดมัน แล้วเราก็ผัดง่ายๆแต่จริงๆจริงๆมีคนมาสั่งแต่ข้าวผัดปะ
มันมีในเมนูอ่ะ
มีใช่ไหมครับ
ตอนแรกไม่ได้ทำแต่ว่าคือมีคนมาสั่งเยอะแล้วก็สั่ง
ครับ
ไลน์ แมน ก็เลยทำ
อ๋อเอาไม่ไลน์แมนด้วย
จริงๆความตั้งใจคือตั้งใจให้สั่งเนื้อแล้วฟรีข้าวผัดแต่ว่า
ให้สั่งเนื้อก่อน แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนสั่งแต่ข้าวผัดมันจะเป็นมันจะเป็นเอ่อมันของเนื้อส่วนใหญ่
ข้าวผัดอย่างเดียวก็คือ มันของ มันของมิยาซากิอะค่ะที่เราจะ
มันของมิยาซากิ
trim มันออก
อ่าเราต้องเอาออกอยู่แล้วตรงนั้น
ใช่ค่ะก็เอามาขายเป็นข้าวผัด
นะครับ
ก็เป็นเมนูที่แบบ ไลน์ แมน
ครับ
ใช่
อ๋อถ้าสั่งไลน์แมนก็จานละห้าร้อย
ใช่
แต่คือมันกินง่ายมากเพราะว่ามันเป็นข้าวผัดคนไทยก็กินง่ายอยู่แล้ว อร่อยอร่อยพี่เขาบอกว่าถ้าเกิดมาทานอ่ะไม่ต้องหยอดน้ำปลามากเพราะว่าเขาปรุงมาให้แล้วอ่าใช่ใช่เขากลัวจะเค็มเกินไป
เนื้อหมดคนละชอบเลย
อร่อยครับ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับสปาเกตตี้ก็ไม่เหมือนกันเนาะคือมาก็ต้องสั่งสปาเกตตี้ด้วย คือจริงๆเขาไม่ได้อร่อยแค่สปาเกตตี้ คือที่เรารู้จักร้านเนี้ยจริงๆเราเห็นสปาเกตตี้ก่อน เราก็เลยมากิน
เราก็อยากกินข้าวผัดมันเนื้อ
ใช่ จริงๆคือเนื้อเนี่ย เป็นเหมือนใบเบิกทางให้เราได้กินข้าวผัด
ของหวานจะเป็นแบบ มันจะเป็นนมอะค่ะแต่ว่าจะคล้ายๆกับเต้าหู้เอ่อเสิร์ฟกับซอสยูสุกับคาราเมลแล้วก็มี freeze dried สตรอเบอรี่กับปอแปะ
อืมอ๋อเม็ดปอแปะที่เราดู
ใช่ที่เราดูว่าต้องจิ้มทุกอัน
โอ้โหเนี่ยเป๊ะไหมพี่เป๊ะไหม
เป๊ะ เหมือนทำการบ้านมา
เป๊ะมาก
ครับแล้วก็อันนี้จะเป็น poppy candy นะครับสีเหลืองอีกตัวหนึ่งจะเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีเป็นซอสส้มยูสุแล้วก็คาราเมลซอสนะครับ
อ๋อ
แนะนำให้สองตัวนี้พี่ mix รวมกันได้ครับแล้วก็จิ้มกับซอสก่อนแล้วมาจิ้ม
ครับ อืม
หรือว่าจะลองจิ้มแต่ละตัวก่อนก็ได้ครับแล้วแต่ชอบครับ
อ่าอ่าไปสาวๆกินเลย เป็ดขึ้นไหม อ่าเปเป้เปเป้
ยูสุอันนี้
ยูสุอันนี้อันอันใสๆอ่ะ
อันนี้มันคืออะไร
เขาบอกว่าเป็นเต้าหู้นิ่ม
แก้วขอยูสุกับปอแปะแล้วกัน
ๆอ่าเนี่ย
ไป
จัดไปจัดไป
อร่อยนะ เหลือข้าวผัดนะ
อ่าลองชิมเลย
คุณจะแบ๊วทำไมครับคุณ
อ่า
อยู่หน้ากล้องก็ต้องแบบ เอ้ยเหนียวเหนียวอ่ะ
เหนียวเหนียวเหรอเออจริง
อร่อย
มันมันเป็นแบบเหมือนเต้าหู้
เนื้อมันไม่เละมันเป็นแบบดึงดึง
ดึงดึง
ดึงดึงเป็นนม
คล้ายๆอะไร
มีเม็ดปอแปะด้วย
เม็ดปอแปะ
รสชาติเป็นนม
เม็ดปอแปะคืออันสีเหลืองหรือสี
เนื้อเต้าหู้
ไม่
อะไร
อันไหนคือเม็ดปอแปะ
อันนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่
โอเคใช้ได้หวาน
เหมือนทำการบ้านมา
ไม่มาก